ใส่แกงหน่อไม้คือเก่า มาหำเนาะ
หมกบวบเขาเห็นเลยหน่วยหนึ่ง
เอาจะไปได้มาสิ
<laughs> เอามีตาผิด
ฮะ
เขามีตาผิด
มา
ไม่บ่เหงาเหี่ยมว่านเขายังเห็น
ไม้ไปอ่ะ
ไม่บ่นิ้ว
อืม
เลยอะ
เพิ่นไล่ หมักบวบใหญ่หนึ่งพี่น้องเพิ่นไปได้มาได้ใส่
หน่วยหนึ่ง
เออ เห็นอยู่เห็นอยู่
ให้
แป๊บนึงแป๊บนึง
ให้จะเอา
โอเค เฮ้ยจะแตวด้วยค่ะ
ใส่เลย ยกเตือไปใส่ยกเลยเข้ม
หืม
ยกเตือไปใส่จะเข้มให้ลี
<laughs>
อ่ะแรงจับ
เหนียวดิ ฮะ พี่น้องเอ้ย มาต่อกันเนาะ ทาง น้องสายฟ้าพี่น้องเอ้ยอยากเก็บผักสะแงงซอย บ่าวยาว สันเนาะ ได้เลย จัดไป ใส่แกงหน่อไม้คือเก่า มาหำเนาะ
หมกบวบเขาเห็นเลยหน่วยหนึ่ง
เอาจะไปได้มาสิ
<laughs> เอามีตาผิด
ฮะ
เขามีตาผิดไม่บ่เหงาเหี่ยมว่านเขายังเห็น
มา ไม้ไปอ่ะ
ไม่บ่นิ้ว
อืม
เลยอะ
เพิ่นไล่ หมักบวบใหญ่หนึ่งพี่น้องเพิ่นไปได้มาได้ใส่
หน่วยหนึ่ง
เออ
ฉันพอเอาในแหมตอนตอนจะเก่งน้ำมันใส่
บ่
ฉันอื้อตัวแก่นะ
อือเบิดแล้ว
เอาแต่ฉันนั่นแหละ
อือน่ะเบิดแล้วเนาะอือเนาะ
เลย มันจะบุปุงขึ้นได้เลย อื้อก็จนปุปุงเลย
เออก็จนมันเบิดแล้วลูกเอ้ย
เลย
พอมันมัน
มันบวบยังมันบวบยังหน่อยน้อยยังลาย
มันมันสิเบิดแล้วหมายความว่า มันเบิดยามมันแล้ว เพราะมันปีใหม่ปลูกใหม่
จะเราก็คงตัวนี้ อ้าวแม่ไม่ใช่ป่ะ
แมว
พูดเนาะ พอปะ
พอป่ะจ๊ะ
พอละ
ฮะ
ลาอยู่
เอาอีกพอไปอีกยังหนึ่ง
นะ
เอาอีก มาเก็บใส่แล้วว่าเอาให้พ่อ คิดว่าได้ไดนี่กะ
เอามาเอาได้ป่ะนะ
เออ เอามางามๆ สบายดีพี่น้องเอ้ย สบายดีกันเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ ผักสะเงง โอ้เออได้ได้ได้งามงามงาม บ่ได้อึดผักสะเงงนี่หาเลือกเอาโลดเนาะ
มันมีป่านะเหือ
เออ ป่านาเหือ เอาบ่
อืม อืม
ผักผักกะแยง หอมหลอกผักกะแยงยามฟ้าแลงค่ำลงมา แอบแอบเขียดจะนาลองยามฟ้าฮ้องฮวนฮวนเขียดน้อยเขียดขาคำเหมือนหมอลำพากันม่วน พอแล้ว
อืม
ไป ยังกูจะรอบ่
เลย
บอกก็ย่างบางนี่บอลี่เห็นบอลี่แล้วมาเหี่ยวใช่อยู่
มาเล่นแล้วเมื่อแล้วเราเรา
ฮะ
มาเล่นแล้วสิบ่เมื่อแล้วมัน
บอลี่ชินอนเจ้าบ่
บ่แล้วว่าแล้วสีบุมแล้วสีบุมว่าปะแกงมาใหม่แล้ว
มื้อนี้บ่
เลย
อืม
ที่เมื่อวานนี่ คือเหมือนนะปะแกงมาใหม่
โดย
ไป
ทำจะนั่ง โอ้โอ้บอลี่ใจถึงเนาะขึ้น น้อยดิเจ้า
มาเลยระวังหัวหัวกันได้มึงงานมันฝากเข้าสิได้
<laughs> ครับ อืม
<laughs>
หึ
พุทธิวีเป็นฝักเครื่อง
เอออยากเนาะ เพิ่นก็ต้องซักตัวเจ้าเลยบ่ได้ซักบ่ หนึ่งแล้วบ่พอนำ
ยัง
เออ
ลืมมาเขาอีกเลย
เขาเบื่อเด้
มาแล้วอะไรนะ
บ่ยาว
เฮ้ย
ส่วนตัวจะว่าให้เอาออกจากเส้นหนึ่งไป
มียังกันน่ะ
ทางทางกันนะ
มียังสังกะสียังน่ะ
แล้ว
มันจะจำกัดของกันเนาะ
เด่นมีกี่ดิน
ซ่อนหยังก่อ
นี่นะ สังกะสีน้ำข่อยนี่นะมันต้องเลยมานี้แม่นบ่ เลยมาจากเส้นเจ้าจังงาม
ปกติเด้
ปกติปกติมันก็มันเดือนเดือนคูณหกก็มันต้อง
เดี๋ยวพอละ เห็นอยู่เห็นอยู่
ไป
แป๊บนึงแป๊บนึง
น่าอยู่เกี่ยว
โอเค เฮ้ยจะแตวด้วยค่ะ อ่ะตัวน่ะ เลิกไปบ่
เออนี่นะน้ำมือเขาจับนี่นะน้ำมือเขาจับนี่
ข้อยก็บ่เคยสังเกตจักเทื่อได้ว่าจักเส้น
มันหยามันได้บ่นี่
แล้วจะเก็บเอา
เก็บเอา นี่คือ หาไฟตาย
จะไปตามไปทำอะไรเด้อ
แต่ว่าเนี่ยเปลี่ยนเปลี่ยนกันจังว่า
จะคือมาลายแท้ยังนะ แต่คือบุขันเนาะ ให้มันกินน้ำ
บ่ ขี้เกียจ
<laughs>
ขี้เกียจขี้มือ
มาเสียสอง อ่า
ไป เพิ่นว่าคือคือบ่ย่องเอาพี่น้องเอ้ยบ่ย่องก็เลยว่าขี้เกียจ ขี้เกียจขี้มือ หายอก
เอาได้ลุงเข้ามาลุงเข้ามาไม่ได้ไป ที่พี่เอานี่ไปของน้ำเลย
พอกันพอกัน เอา
ลุงไม้ก็
พอ
ฮะกำลังยีไปคุดกิโล
รอใจอีกอะ
ฮะ
ที่รอใช้
มันบ่มี
ไป
มีแต่มันใกล้หน้าลุงห้าสิบ
มาตามเห็นว่าอะไรปะ ทำเป็นอยู่หรอปะ
เป็นเป็ด
เฮ้ยอยาก
กำลังขึ้นลง
เอาพี่น้องเลย เออ
ลุงอาม ลุงอาม
อ่าเธอ
ไม่เอาหรอก
บุญทวีไปเอาปูน บุญทวีไปเอาปูน ฮะ
เดี๋ยวได้ครั้งหนึ่งเลย ได้ครั้งหนึ่ง เออกล้องกูกูย่อง อืมอืมอืม
คือวันนั้นจะว่าให้พาเข้าบ้าน
อืม
ข้าวเดียว
เอออย่าแล้วเพิ่น ไปนั่นแล้ว
อืมอย่าแล้ว
อย่าพาลูกอย่าพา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 สิบ่ได้อย่าพาสิเล็ดให้
แกงหน่อไม้วะกินข้าวก็อีเมื่อบ่
โดย
ก็นะ
ขอมน้องเพิ่นก่อน
ใช้เกียวมาลุงเกียวเอานะ
อยู่บนดินบล็อกอยู่ดินบล็อก
เกียวลุงได้สั
เกี่ยวฮะ
ก็เอารถไปรถอะไร
เอายัง
ไปจูนำจะเอาป้าจะเอารถจัดไป กินข้าวเชื่อแต่เช้าเนาะ
เลย เขียนอินบ็อกซ์เลย แม่อินบ็อกซ์อินบ็อกซ์ในช่องบนเต้น นั่นแหละ
มาหน่อยนะ นะ
เกลือจะใส่ยัง
ใส่ตามแดงไง
มันจะเด็ดห้อง
เอออันนี้นี่ มาทางนี้
ตรงนี้
เออ ห้องแค่นี้เด้อ
เลย
จังตำไง
ยัง
ขะเบียร์เด้
อ่ะ
ขะเบียร์เจ้าจะใช้ขะเบียร์นะ
โอ้ยเขาเบียเขาเบียเขาหน่อยไอ้วาย
ฮะ
เขาเบียเขาบุญ
มาหลายแท้
วันที่มาเขามานะ
เออเออ
หนึ่งได้เลย ที่เราจะหนึ่งเขา วันนี้ก็ วันที่พาวันนี้ไปเขาห้องน้ำวะ เขาเห็น
บ่แม่น
ไม่ใช่
มันไป อันนั้น ไป อันนั้น มันไปอันนั้น ฮะ ตามตาม
ง่ายตำเขาเบื่อ
ง่ายบ่
ตำเขาเบื่อสก่อนได้เขาลงมาได้ไงนะ
<laughs> เอาตามตาม ตามเด็กอยู่บ่
และ เคยตำอยู่
เคยอยู่บ่
ตอนนั้นแม่เอาให้เอาตำ
อ๋อเจ้าเคยตามแม่เจ้าบ่
ตำอะไร
อืม เด็กอยู่บ่ล่ะ
เขาก็เสือเขาก็ตำใช้บุญทวีเลย แป๊บเดียวเขาตำ
เห็นบ่ เห็นบ่แป๊บเดียว
ฮะนะ บ่ฮะนะสมัยนี้
ตามเด็กๆเลย
มันเขาเบื่อนี่
ใส่เกลือหน่อยนึง จังแหลกไว้
เบื่อเขาตำมาอยู่ ใส่เลย เดี๋ยวเกลือไปใส่ยกเลยเข้ม
หึ
เดี๋ยวเกลือไปใส่จะเข้มให้ลี
<laughs> เออ จกเข่าเบื่อไปเกลือดึกนุก ไปจกขี้เห่ไปเย่หูคอ
ควัน
คอนได้ใส่ดิ
ในเตามันมาปิ่นมาทางห้องห้อง
เฮ้ยจะมาคอนได้ใส่ละเบิ้ง
มันเรียกควันไฟ
ถอยขึ้นมาคอนจ้ะ
แต่บอกควันเจ้ามันปิ่นไปหามัน เอาปิ่นไปหามัน อืมอืม
คอยคอยคอย คอย ทำแห้งแท้
มันแหลกไว้
ฮะ
มันแหลกไว้
ตอนมันแหลกไว้
เออ เรากำลังไปขี่รถสิ่งจับจั่ว
ขี่ชิ่งใช่ครับ
ขี่รถที่ในวัดแมนผ่านอยู่กรอบ
อืม
มีกรอบหัวซักผิว
แล้วเราบ้านนั่นนะ
ฮะ
อ่า
ยัง
เกี่ยวข้าวนะ
ยัง
เดี๋ยวจะให้
ได้ อยู่ห้องได้ไข่ให้ครึ่ง
หาจะได้ให้ครึ่ง อันมาละว่าตำนะไอ้ละ <laughs> อัน
ดูแล
อันว่าเจ้าเกียร์กันนี่นะ
เลย
ไล่อยู่บ่
ได้อยู่ ลุงได้ลุงไปเกี่ยวน้ำเลย
อืม
ลุงไปเกี่ยวซอย
โอ้ลุงเรามาเกี่ยวข้าวบ่นะ
โน่น
อืม อ่าตามขบวนเด็กวะเนาะยังไง
เลยไปดอก
อยากกินเนาะ
เลย
เอ๊บ
คอยตามไป
เออ
เออ ป้าจะนั่งอย่างไรอยู่
หึ
เต็มโบโหยานาง
เต็มล็อก มาเบิ่งกันว่าชีเพิ่นสิตำแดกบ่พี่น้องเนาะ
เขาเบื่อแหลกเลยเขาตำ
หึ
เขาเบื่อเขาแหลกเขาเบื่อเขาแหลกหมดเลย
อย่ามันเป็นยัง
อ๋อแข็งแข็ง
หึ
แข็งแข็งเลย
<laughs> มันเหนียวบ่
เลย ไปเข้ม
<laughs> เออมันแข็งมันเหนียว
อ่ะ
ใช่ครับ
เออ มีแกะใช่ไหม เออลงเลย บ่นิวคือยังบ่มาอยู่วะ
หึ
บ่นิว
เออ เห็นยังกับบ่นิวน่ะ เราไปเอาปูน
เออ
เราก็ยังว่าอยู่เราไปเอาปูนเราไปเอาปูน
อ่ะเพราะว่าเราไปวัดได้
เราไปเอาปูน
เลย เขาไปเอาปูนจะบุญทวี
แมน มาเพียงเลยเนาะ ตำ ตำ ตำเล็กๆเด้อ
แมวคู่เฮาจะบ่
แมวพูด ตัวแท้แมวเนี่ย ไก่เกลือเข่าอยู่นี่
เฮากำลังเฮากำลังสิเฮากำลังสิจับผัดเขาคู่เฮา
ว่า
หวานเลยกับเขาเฮา ตำกระเบื้อก่อนมันใครเนี่ย ตำยานาง
ตำให้เด็กๆเด้อ <laughs> เด็กเห็นว่าเนาะโอ้คกแตกเลยคกแตกเลยแตกค่อยๆค่อย
ฮะ บุแหลกนะพ่อยานางครับ แต่เรื่อง
คกแตกแล้ว
ก็แตกหก
เห็นบ่
กมันเป็นหกทีนี้ครับ หัวแตกง่ายๆ
กของเทพเหรอ
ใครนะมันบ่แตก
ไป เอ้ป้า
ป้าอะไร
เป็นยัง
ก็หนูพี่ก็ใส่
บ่เกิน เออ ตำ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  มามาตำเปลี่ยน เดี๋ยวจะพาไปใช้เด้อ
โดย นั่งแล้ว
เห็นยังบัดน่ะ
มันลงไฟ
ล้างไฟ
ดังไฟดี
อืม
มันหนาวแฮง ดังไฟดี
เอ๊บหนาววะอาบน้ำได้มื้อนี้
อาบนอนแหละ
อาบสิอาบอยู่บ่มื้อนี้
อาบ เมื่อคืนเขายังไปอาบเดี๋ยวเขา
บ่
อาบแล้วสับ
เหนียวดิ ตะ
ฮะ
เหนียวเนาะ ตามอย่างเป็นความจะเว้าดิ
ฮะ
มันเหนียว
ยังไง
อืม
แล้วแล้วดังไฟดี
อ่ะ ตำ จูใส่ตัวนั้นอีก
สองเต้าเลย
หืม
สองเต้าแล้ว
ไปสองเตาเลย
อ่าจุดที่เนื้ออ่ะ อันนี้เป็นเต้าดังพระ ดัง ดังพี
อืมอืม
อ่าอันนี้เต้าหนึ่งเขาอันนี้
ใช้เตาของเขา
นี่น้ำเฮานี่ห้าที่หนึ่งเขา
อันนี้ได้จ้ะ อันนี้เตาเฮ็ดกินบ่
เลย นี่ตัวใดก็เห็นได้เบิดเต้า
ใส่ขบวนหลายๆ สั่งคัก
หนึ่งเขาเลยจังเลย
อืม
หนึ่งเขาไม่ หาฟันพื้นต่อค่ะ
อืม หืม นั่นบังกล้องแล้วเอาลูก
หาจุดไฟเป็นจุดเลยก่อน
ฮะ
ไฟ ไม่ชิวเบิดละ
อืมอืมอืม
เออหาเก็บพื้นในบนขา
อืมอืมอืม เดี๋ยวพ่อเหนียวขนาดไปหน่อยกันเนาะ ฮ่า ปวดแขน
นี่หายโต
ปวดแขน มาใส่เอาเอาเอามาใส่พี่ทำเนี่ย
ยัง มาให้เขาเปลี่ยนบ่
อืมเปลี่ยนแนว
เอาจะพาพื้นให้เขาหน่อย มาเปลี่ยน
<laughs> ให้ใครมาเพื่อนเนี่ย อืม ตาม
มา
อ่าปวดวัดแขนเนี่ย เห็นไหม
บ่ตูนยังบ่ทันมา
มาตุนอยู่ใช่
อยู่ แถวพลา เซโปนพู้นนะ
บ่
เราอยู่
สักครู่
บ่ไล่บ่
เออ
บ่เราเราไล่เราแหวเลย เราไล่แล้วมาพร้อมเบาต้า
เออ
มาพร้อมกันเลย ติดติด เดี๋ยวติดติดสาก
เออตามไป
นี่นะ
เห็นแล้ว
เขาเขาขาตกรถถีบมาเลยนี่นะจัวพันกี ที่เปิดพันก็
เดี๋ยวน้ำจัว เออ
ตำข้าวเบื่อบ่
ว่า นี่
ตามข้าวเบื่อ
อืม
เกลือลูกนุก
เอา คู่ใหญ่ โอ้
ใช่น่ะ เฮ็ดยังกันน่ะ ทำแหลกอยู่บ่
แหลกแหลก
จะขึ้นเทิงบ่กี่นี่
ฮะ
บ่บ่ดี
แม่
ร้อยดีจ้ะเนาะ
คือต่ำได้เจ้าขึ้นไปเบิ่งแล้วสูงเลยขึ้นไปน่ะ
บ่
เออ
เขาเคยขึ้นไปทำลาวห้องขาเขาจะแหลมเบิดแต่บนนี้บนนี้เคยขาจนสั่น
บ่
นั่น
เลย ไอ้นิวขึ้นไปเบิ่งขาแล้วเราจนสั่น
นั่นบ่
เลย ไหว
เอา
โอ้ย มันติดขบอย่างดี
มา ตามห้ามตาม
ใส่ต่ำบ่
ใส่ตาม ทำน้อย อ่า ครับ
นั่นไปนั่นบ่ไปเอาปูนบ่
เพิ่นเอาเพิ่นไปเอาปูนนะ
เออ พอจังไปไป
โอ้
เอ้ยเนาะรีบรีบรีบไปเลย
ฮึบ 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 เออ
ได้เลยหันกันเลย
อืม
เก่งเยอะ
ได้แล้วได้แล้ว
พอบ่
พอแล้ว
อืม
อืม ไปไปเวียกบอดี้กันก็ได้
นะ เอาแล้วหรอบ่ได้หรอบ่
อืม
เออโอเคซะไปแล้วก็ได้ อืม
ยัง
ไปพี่น้องเลยเนาะ
ยังบ่แล้วอยู่ไหน
ก็ เพิ่น พอใช้บ่จุก็ยะ เราบ่จุแล้ว
ก็พันนั่นแหละพันอยากพันก็ให้พันแล้ว
นี่อีกอย่างคุณ
อืมโอเคโอเคจ้ะเนาะ ไปเบิ่งเพื่อนกันเลยหนึ่ง
จะจะ
ล้างน้ำใหม่ก่อน ครับ
ให้ขึ้นไปเบิ่งแหน่หั่น
ฮะ
ขออันจะโรยลงมาหั่นนะสิเอา รับป้าไว้น่ะแปดสิบตัวกลางน่ะ แต่ว่าคันว่าสั้นหลายก็คือขี้ร้ายโพดก็ว่ามันก็หลุดหั่นน่ะ ก็สิก็หลุดอยู่
เอาเอาพอดีพองามนะเขาก็
แปดสิบหั่นแหละเบิ่งแปดสิบนะตัวกลาง
เขาก็บ่ได้เคย เขาก็บ่ได้เคยสังเกตว่าจะจะเช่นจักเม็ด
ก็มีก็มี
นะ เอาพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้กับทั้งบ่าวยาวเองจะได้ขอจบ คลิปปิดคลิปลงนิดนึงพี่น้องเอ้ยเนาะ ขอขอบคุณขอบคุณ แม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะเบิร์ดคู่สู่สุคนพี่น้องเอ้ยที่ เข้ามาติดตามและรับชมคลิปของบ่าวยาวเนาะ คือเก่าคือเดิม พี่น้องเอ้ย ฮะ เอาอยู่ดีมีแฮงพี่น้องเอ้ยเนาะขอบคุณขอบใจหลายๆที่ เอ่อ เข้ามารับชมเนาะ เออ ในการหลอกฟาง เออ ครับ อ่า เลิกคำเนาะมื้อนี้เนาะ มื้อนี้เลิกเลิกสี่โมงค่ำมื้อนี้เนาะ เออ มามา พี่น้องเลยเนาะ เอาจบคลิปปิดคลิปก่อนพี่น้องเลยเดี๋ยวจะกินข้าวกินน้ำกันตอนแรงๆเนาะ อ่า หาเก็บเนี่ยบวบ อ่านี่แหละพี่น้องเลยเนาะพอได้ ใส่ เก่งน้ำไม้ พี่น้องเลยเนาะ มี เอฟ ซี เพิ่นชื่นชอบมาหลายพี่น้องสำหรับคลิปเป็นอยู่กินบ่ยาวกับน้องๆเพิ่นเนาะขอขอบใจขอบคุณขอบคุณ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ประกูชูทุกคนพี่น้องเลย ที่ชื่นชอบอ่า ทางบ่ยาวเนาะ อ่า ให้กับข้าวกับน้ำให้น้องเพิ่นกิน ขอบคุณกับคนหลาย เอาพี่น้องไงบ่ว่าว่าอะไรใจห้างเนาะเป็นคลิปนี้กะ ฝากก็ได้ก็แชร์ได้พี่น้องเด้อเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางบ่าวยาว ได้ทำคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้ผิดพลาดประการใด ทางบ่าวยาวเองก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเลยสำหรับคลิปนี้ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อสบายดี